ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ ผมเอาไปว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีความชอบธรรมแล้วกันนะที่จะบริหารแผ่นดินต่อไป แก้กฎหมาย เขียนกฎหมาย เอื้อตัวเอง ตั้งสวมาเลือกตัวเอง แค่นี้ก็จบแล้ว มีคนบอกเขามาจากการเลือกตั้งเมื่อวานกูด่าไปคนหนึ่งเลือกตั้งชนะเฮียอะไรได้ที่สองนะเว้ยมึงได้ที่สองนะพรรคมึงไม่ได้ที่หนึ่งนะใช่ไหมครับ เนี่ยไว้ไอ้กองกำลังผมยังอยู่ไหม นัดรวมกันที่ไหนไอ้ป๊อปอยู่ป๊อป เราจะ ไล่กระทืบ ไอ้พวกโหนนะครับ ใครโหนสถาบันกูถือมึงกำลังหมิ่นนะครับสถาบันอยู่เหนือความขัดแย้งถ้าใครเอามาโหนสถาบันมาบังหน้าเพื่อจะใส่ร้ายคนอื่นมึงจะโดนส้นตีน นั่นมึงกำลังหมิ่นนั่นสถาบันอยู่เหนือความขัดแย้งดูที่มันจะกล้าไหม เมื่อวันนี้มันเห็นพวกเราชุมนุมด้วยสันติไงจริงๆในที่ชุมนุมไม่ค่อยมีสาย hardcore นะครับใช่ไหมมีแต่สายชุมนุมอย่างสันติปราศจากอาวุธไงมันก็เลยมีอาชีวะน้ำหมากเนี่ยเอียมาทำเนี่ย กูอยู่ใกล้มีสิทธิ์นะกูบอกให้นะกูไม่ได้คนอดทนเท่าไหร่หรอก นะใช่ไหมครับไอ้พวกนี้มันกลางได้เพราะไม่มีใครเล่นมันยังไงครับมันทำเป็นข่มขู่เด็กไง เจอแก่ๆอย่างกูนี่นะเดี๋ยวกูจะล่อให้ดูนะเขาจัดม็อบมึงก็ไปจัดวันอื่นเสือกจัดชนกันวันเดียวกันนะแสดงมึงเจตนามึงอยากจะลองของใช่ไหม พวกเราก็จัดให้มันหน่อยดิจะเป็นไรนะครับ พวกอาชีวะน้ำหมากเนี่ยเอาให้ล้มลุกคลุกคลานเลยไอ้เหี้ยไอ้กลุ่มไทยจังไรเหมือนกันนะนั่นน่ะ กลุ่มเหี้ยนี่แม่งยิ่งทำยิ่งเสื่อม นะพวกเรา อย่าลืมนะกองกำลังผมเตรียมพร้อมไม่งั้นแม่งไม่เลิกสักทีไงกลางตลอดอ่ะพวกเราชุมนุมอย่างสงบนะเราไม่เคยไปหาเรื่องใครนะครับไอ้ก็เงียบ นะครับก็ชุมนุมอย่างสงบไม่ได้ไปละลานไม่ได้ทำลายข้าวของแต่พวกนี้ก็ขู่ตลอดไอ้ขู่ตลอดขู่ตลอดจะปกป้องจะปกป้องเดี๋ยวกูจะลองนี่มึงปกป้องอะไรเหี้ยไม้ไล่หวดแม่งให้กระเจิงเลยดิดูดิมันจะปกป้องอะไรกูถามเดินให้มึงมาปกป้องอะไรกันเนี่ยมึงกำลังจะทำให้เกิดคนไทยฆ่ากัน นะเอาอยากนักใช่ไหมอยากปกป้องมาซัดกันหน่อย ล่อแม่งเลยดูดิกูว่าไอ้เหี้ยผู้นำนะมันไปก่อนนะไอ้สัตว์นะไอ้สองหมอกูว่าไปก่อนแล้วใช่ไหมนะมึงจะโหนเนี่ยมึงยิ่งโหนยิ่งทำให้เสื่อมจะบอกให้ เลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับอีกอย่างนะครับนะวันนี้นะรัฐบาลนะครับ มึงควรจะต้องจัดรถสุขามาให้ถ้านะครับผมแนะนำให้เอาถุงไปคนละใบสองใบนะครับ นะ เดี๋ยวเราฉี่ใส่ถุงเตรียมยางไปด้วย แล้วรัดไว้นะครับ เราเข้าไปรถสุขานะครับเราฉี่ใส่ถุงผู้ชายก็เหมือนกันฉี่ใส่ถุง เพราะว่าถ้าฉี่ใส่ในรถเนี่ยรถมันเต็มเนี่ยก็ต้องย้ายไปพอย้ายกลับเข้ามาไม่ได้นะครับแล้วก็เอาที่เราฉี่ทั้งหมดเนี่ยเอาไปไว้ที่หน้าศาลาว่าการกรุงเทพ เราจะให้มันเห็นว่ากองถุงฉี่มันมากมายขนาดไหน หรือเลือกมุมไหนได้นะที่เราชุมนุมนะครับ ว่าเป็นจุดที่ใครเข้าไปฉี่ในห้องน้ำเสร็จแล้วเราฉี่ใส่ถุงนะแล้วถือออกมาด้วยแล้วไปวางกองรวมไว้ ให้มันมาเก็บในเมื่อมึงไม่ยอม ให้รถสุขามานะครับอันนี้คือไอเดียนะครับใครช่วยทำป้ายบอกเลยนะว่าวันนี้นะครับ เนื่องจากสุขาเรามีจำกัดแล้วถ้าสุขาเนี่ยรถสุขามันเต็มเนี่ยนะครับเอาออกไป ข้างนอกแล้วเนี่ยมันกลับเข้ามาไม่ได้ดังนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนเตรียมถุงพลาสติกไปแล้วฉี่ใส่ถุงโดยเฉพาะผู้ชายนะครับ แล้วก็เอายางงรัดให้ดีนะครับแล้วก็มาวางไว้หาจุดสักหนึ่งจุดนะครับ อันนี้ผมเสนอนะครับแกนนำนะครับ แล้ววางแม่งไว้เยอะๆเลยดูที่ว่าเรามีฉี่กันนี่ประชาชนจำนวนมากมายมหาศาลในที่ก็ต้องอั้นฉี่อั้นเนี่ย ดูในปริมาณฉี่มันขนาดไหนเอาไปกองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพก็ได้กองไว้ตรงอนุสาวรีย์ก็ได้ นี่คือขั้นเตือนนะกูแค่ฉี่แล้วกูวางไว้นะ แต่ถ้าวันหนึ่งมึงยังเล่นลูกนี้อีกนะการชุมนุมรอบหน้ากูจะใช้การโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพแล้วนะใช่ไหม ฉี่ถุงเสร็จนะครับยางรัดให้ดีนะครับป้องกันกลิ่น ถ้าเกิดรอบหน้านะยังไม่มีรถสุขาเอาอีกรอบนะแต่รอบนี้นะครับเราจะไม่กรองนะครับ เราจะมีระเบิดชีวภาพเราคว้างใส่แม่งเลยนะครับดูที่มึงจะเอาอย่างนี้สกัดรถใช่ไหมดังนั้นผมขอเลยครับใครก็ได้นะครับเตรียมถุงไว้ด้วยนะครับ และขอความร่วมมือทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะครับ นะ ท่านฉี่ใส่ถุงครับแล้วเอามากองรวมกัน นะครับให้เขาเห็นว่านี่นะมึงดูที่ว่าปริมาณฉี่มันมากขนาดนี้ ดูที่มึงจะปิดกั้นรถห้องน้ำอีกไหม เอาแค่ฉี่ก่อนนะครับ มันอาจจะลำบากอาจจะอุจาดไปนิดนึงนะ เอาฉี่นี่แหละครับรอบนี้แค่กองโชว์เห็นว่านี่มันเยอะขนาดนี้เลยนะมึงถ้ามึงยังสกัดรถส้วมไม่ให้เข้ามาอีกนะ รอบหน้าไอ้กองอยู่ตรงนี้น่ะมันจะบุกถล่มมึงนะด้วยอาวุธชีวภาพนะคว้างแม่งเข้ามาเลยในทำเนียบเลย นะดูนี่มึงยังสกัดห้องน้ำไหมแม่งจังไรอ่ะ ความคิดแม่งโคตรจังไรนะไอ้ที่คนสกัดนะไอ้คนที่สกัดรถห้องน้ำนี่แม่งจังไรอ่ะ ไอ้เหี้ย แล้วฝากนะถ้าแกนนำหรือผู้ชุมนุมช่วยแจ้งนะ ช่วยแจ้งผู้จัดงานด้วยว่าช่วยวางเลือกมุมสักมุมหนึ่งแล้วประชาสัมพันธ์ด้วยว่าจุดทิ้ง จุดวางถุงฉี่อยู่ตรงไหนนะครับ นะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะจุดวางถุงฉี่กำหนดไว้เลยเพราะถ้าห้องน้ำไม่พอนะแจ้งคุณทรายด้วยนะใครรู้จักคุณทรายนะใครติดต่อคุณทรายได้นะช่วยแจ้งกับทางว่าห้องน้ำเราเนี่ยหนึ่งจะทำให้รถห้องน้ำไม่เต็มสองจะเป็นการป้องปรามไอ้พวกที่สกัดรถห้องน้ำว่า มึงไม่ให้ห้องน้ำมานะเราอาจจะทำฉากส่วนตัวเราแล้วก็ฉี่ในถุง แล้วก็เอาไปวางไว้ให้แม่งขนไปทิ้ง <laughs> ผมไม่มีสีไม่มีฝ่าย ผมไม่ได้เห็นเรื่องด้วยกับเด็ก 100% แล้วผมก็ไม่ได้ขัด 100% นะครับ อะไรช่วยได้ก็ช่วยนะครับนะขี้ใส่ถุงแล้วขว้างใจเย็นครับอันนั้นคือมาตรการรอบต่อไปนะครับ ช่วงนี้เราแค่โชว์เห็นว่าเรามี คลังเสบียงละคลังแสงเยอะขนาดไหนนะครับ ให้มันเห็นเนี่ยนะไอ้กองพวกนี้นะถ้ามึงยังสกัดกั้นนะรอบหน้ากูจะโจมตีมึงด้วยอาวุธชีวภาพผมไม่เคยเห็นแล้วฝ่ายต่อต้านโอ้โห อาวุธชีวภาพแม่งโคตรเยอะเลยนะครับ มันน่ากลัวฉะนั้นมันจะอาจจะต้องรีบเอานะครับรถห้องน้ำมาเผื่อเราอย่าลืมนะพวกเราครับถือนะครับไปเลยใครทำนะใครช่วยทำกิจกรรมนะช่วยกันนะครับ จัดกิจกรรมแจกถุงฉี่นะครับแจกถุงใส่ฉี่แล้วก็สอนวิธีการใช้แล้วก็ บอกว่าเราจะไปวางตรงจุดไหนนะครับผมว่านะมันจะ ทำให้รถสุขาเราไม่ถูกรบกวนมากรอบที่แล้วโอ้โหแม่งต่อคิวเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ฉี่นะกูนะ ใจจริงก็อยากจะหลับตายืนโคนต้นมะขามเหลือเกินนะแต่ก็กลัวคนแอบถ่ายรูปแล้วแม่งไปโพสต์จะเสียหายต่อภาพพจน์ แต่ก็ต้องยืนเขายืนไปชั่วโมงนะกว่าจะได้ฉี่ ผู้หญิงยิ่งน่าสงสารนะครับผู้หญิงยิ่งน่าสงสารมากเลยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยฉี่นานนะครับผู้ชายมัน แต่ในรอบนี้นะครับเราจะแก้ปัญหาเรื่องการฉี่ด้วยวิธีการแบบนี้ผู้ชายขึ้นเป็นอัดกันเป็น40 คนก็ไม่เป็นไรเราก็ฉี่ใส่ถุงไม่ต้องฉี่ใส่โถใช่ไหมครับ ก็จะยิ่งเร็วใหญ่เลยครับเราจะได้อาวุธชีวภาพจำนวนมากพอที่ใช้ในการโจมตีอย่าลืมนะครับฝากนะใคร อยู่ในกลุ่มเยาวชนบอกด้วยช่วยจัดถุง จัดคลังแสงให้ด้วย เพราะเราจะเอาขน อาวุธยุทโธปกรณ์เราไปกองตรงคลังแสงนะครับยึดอำนาจบ้าอะไรนี่เพ้อเจ้อนะกองกำลังกองเริ่มอะไรบ้าเพ้อเจ้อใส่เสื้อกันหืนไปไปไปที่อื่นไปชุมนุมด้วยสงบปราศจากอาวุธจะมากองกำลังกองเรือส้นตีนอะไรไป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 อย่าเพ้อเจ้อมึงเลอะเทอะแล้วนะเหี้ย เพ้อเจ้อละเพ้อเจ้อละนะมากองกำลังใส่เสื้อกันสูนเหี้ยอะไรไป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  ไปเลอะเทอะที่อื่นไป ไอ้นี่มันม็อบของปัญญาชน นี่คือคนไทยจะไปรบกับใคร นะอย่าเลอะเทอะที่นี่นะ ไม่ใช่คำมามั่วนะเว้ยเฮ้ย เฮฮามีสาระหน่อยมึงจะมาบ้าเนี่ย บล็อกแม่งเลยรำคาญน้ำคาญน้ำคาญ ใช้ถุงเย็นก็พอใช่ไหมเหนียวถุงเย็นหรือถุงร้อนนี่มันเหนียวกว่ากันอ่ะถุงโอ้ยถุงกาแฟเย็นก็ได้ อยู่นะครับรับรองได้ถุงกาแฟเย็นอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวระเบิดใส่มือครับ <laughs> นะครับแต่เพียงแต่ตอนบรรจุนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นะถ้าใครมีขนาดลำกล้องสัก2 นิ้วก็รอดแล้วนะครับแต่คนอาจจะมีนิ้วเดียวเนี่ยอาจจะมีโอกาสบรรจุพลาดนะครับโดนมือตัวเองนะครับ นะ นั้นผมเชื่อว่าฝ่ายบรรจุนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นะมาตรฐานชายไทยขนาดลำกล้องไม่คงไม่ขนาดถึงขนาดแบบไม่พ้นปากถุง <laughs> เอาพอละนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้นะครับ ร่วมกันทำความดี นะครับเป็นพลเมืองดีนะครับไม่ต้องไปใส่เสื้อใส่กางเกงให้มันเสียเวลาแล้วแค่คุณเป็นคนดีนะครับรักชาติ นี่ก็ดีที่สุดแล้วนะครับไอ้การมาสร้างสัญลักษณ์ทำให้เกิดความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่าทำเลยนะครับไม่มีประโยชน์ มันเป็นช่องในพวกโหน พวกสร้างภาพของจริงมันต้องทำด้วยการลงมือครับ นะไม่ใช่แค่ใส่เสื้อถ่ายรูปแล้วโพสต์กูคือคนดีนะส้นตีน นะพอนะไอ้เพศใส่เสื้อเหลืองถ่ายรูปโชว์แล้วโพสต์โอ้กูเป็นคนดีแล้วเหรอนะ นั้นอย่าเพ้อเจ้อนะคนเราจะดีต้องดีจากการกระทำดีจากความคิดดีจากจิตใจ นะครับ ไม่ใช่สร้างวาทกรรม นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาด